ครับก็กล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราไปนัดรวมตัวกันกินข้าวที่ฟูจินะครับ อยู่ที่แฟชั่นไอซ์แลนด์นะครับสองคนที่นั่งอยู่นี้ก็ไม่ใช่ใครอื่นใด ก็คือแอดมิวของเรานี่เองครับ แล้วก็พี่กลางครับหยกบันนี่ของกิลบันนี่เบอร์เนอร์นะครับ วันนี้เรา เหมือนถูกบังคับ <laughs> เหมือนถูกบังคับให้เปิด scroll ร่วมกันคือเนื่องจากคลิปที่มือมารคลิปที่แล้วเนี่ยก็เปิดกันไปแล้วแล้วก็ล่มจมกันไปเรียบร้อยนะครับใช้เพชรถึง 1,500 เพชรทีเดียวใคร
เสีย 750เอง
เพราะใครก็ไม่รู้อ่ะ จริงๆแม่งบังคับให้เปิด ซึ่งมาวันนี้ก็เลยโดนบังคับให้เปิดอีกรอบหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละคนนั้นจะเปิดกันกี่ใบนะสำหรับ ID แรกนะครับของหยกนะครับหยกบันนี่นะครับหรือพี่กลางเรานี่เองเนี่ยก็ลงทุนกดมาเลย 11 ใบ
แลกมาแล้ว
แรกแล้วนะครับ เรียบร้อยมี 11 ใบ แล้วก็กำลังจะ
มีรีเจนอีก
มี legend อยู่
ใบหนึ่งก็เดี๋ยวได้
1 ใบนะครับ แล้วก็กำลังจะลงไปหอจบหอ normal นะ แล้วก็ได้ legend เพิ่มอีก1ใบก็เดี๋ยวพอลงปุ๊บอ่ะเดี๋ยวจะมาเปิดกันสดๆเลย นี่ตอนนี้หอเนี่ยอยู่ที่ชั้น100แล้วนะ เดี๋ยวให้เวลาเขาไปลงก่อนอ่ะไปลงได้ ทีนี้ต่อมาคือแอดมิวนั่นเองแอดมิวมีกี่ใบครับ
ยังไม่มีสักใบ
ยังไม่มีสักใบแอดมิวทำยังไง
ไม่เป็นไรซื้อเอา
ร่ำรวยเนาะไม่เห็นเติมให้บ้างเลย
เฮ้ยเติมแล้ว <laughs> นี่ไง
เติมให้โอ๊ตดิ
เดี๋ยวดิแพ็คแปลงร่างยังเติมไม่ครบเลย
นั่นแหละควรจะซื้อแพ็คแผนล่างให้โอ๊ตเอาเพชรมาเปิดมอนเนี่ยเพื่อเพื่อนๆใช่ไหม
นี่ไงมาแล้ว
เขาซื้อแล้ว
11ใบ
ของ แอดโอ๊ตตอนนี้ ตืดเรามีกี่ใบ เช็คก่อนหลังจากที่เปิดไปแล้วล่มจมไป
หนึ่งใบ
เพิ่งได้คอมพิวเตอร์หนึ่งใบ จากการลงดันกูเพิ่งได้ใบเดียวเองเหรอเนี่ย นะหินมโนยังไม่เปิดนะ แล้วก็เนื่องจากโดนบังคับ ใช่ไหมเราก็เลยต้
ต้องซื้อแหละ
องซื้อละณจุดนี้
อย่าโอดควรอย่าโอดควรผมก็โดนบังคับเหมือนกัน
ซื้อ ต้องเงินมันต้องซื้ออันไหนนะแพ็ค
อันนี้เนี่ย
ใช่ไหม ปึ๊บ ปรับ นะครับคือเหตุผลที่จำใจจะซื้อเนี่ยเพราะว่าแอดมิวกับพี่การสัญญาแล้วว่า ถ้าซื้อเนี่ยจะยอมเล่น Overwatch เป็นเพื่อนนะครับในราคาเกมแค่ 1,400 บาทเท่านั้นเองว่ากูก็คุ้ม โอเคซื้อเลย
ปั๊บ
ปั๊บ
เอ้ยแม่งซื้อแล้วเว้ย
เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูกัน
มาแล้ว
ครับตอนนี้ก็ได้ลงหอ auto อยู่นะครับตอนนี้ดำเนินมาถึงช่วงประมาณท้ายๆเลยนะครับระหว่างที่รอลงมาเนี่ย อาหารก็มานะครับ
อ่ะ ID แอดโอ๊ต
<laughs> ดูดีว่าระหว่างความหิวหรือความอะไรก็
จบแล้วโอ๊ตจบแล้ว
อ้าวจบแล้วครับโอ้โหเรียบร้อย
เอ้ยนี่ไงขึ้นมาแล้ว
แล้วเปิดยังไง
จบไปแล
ก็รับ
้ว
แล้วก็เปิด
ใครเปิดก่อน
อ้าวจบแล้วครับจบแล้วครับ
พร้อมกันนี่แหละ
เอาพร้อมกันนะเอามาใกล้ๆกันดีกว่าเอามา
เราต้องมาเปิดพร้อมกันนะครับอันดับแรกคือเราต้องย้ายไปที่ channel ศักดิ์สิทธิ์ของเราก่อนตึ๊ดตึ๊ด70
7077
77นะครับ
ไปรับสกอร์แล้วนะ
เออรับไปดิ
ต้องรับ scroll แล้วครับ
เปิดเลยเปิดเลย
จังหวะนี้อ้าวทำไมไม่ย้ายอ่ะย้ายละเรียบร้อยนะครับมาเอาโทรศัพท์มาจุ้มๆหน่อย
โอเคมา
อ่ะเปิดไปทองกันก่อนแล้วกัน
เข้ามาใกล้ๆไปท้องก่อนเลยนะ
นะครับ อาหารจานนี้ที่อยู่นี่ไม่เกี่ยวนะครับ
อ่ะพร้อมยังพร้อมยัง
อุ่นไม่สวยนะครับเอาออกก่อน
เพราะว่าเดี๋ยว5 ดาวแม่งออกก่อน
11ใบใช่ไหม
เอาหนึ่ง
นะครับ สิ่งที่สวยกว่าก็คือนี่ครับ
เฮ้ย
เอาวาง
สเต็กแซลมอนมานะครับแต่ว่าเราก็คงต้องเปิด
วางเลยวางเลย
scroll กันต่อไปอุ้ยยังไม่กดรับ scroll เลย นะครับกดรับก่อนนะครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อย
มานาพร้อม
มา ถึงเวลาเปิดละ
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
แอดมิวจะวางนกทำไม
อ่ะ
อ่ะพร้อมนะหนึ่ง
จังหวะนี้
หนึ่งสองสาม
1 2กด
นิ่งฮะนิ่งหมดเลยครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮีย
สี่ดาวปลอม
เชี่ย มันก็ยังดี
สี่ดาวปลอมนะครับ
อ่ะตัวที่สอง
werewolf ได้ werewolf นะครับ
ตัวที่สอง
ตัวที่สองครับต่อเหมือนดวงกำลังจะมาว่ะ
หนึ่งสองสาม
มาว่ะมาว่ะ
เนี่ยฟ้าผ่าไม่เป็นเหรอวะฝนไม่ตก
โอ้ย
<laughs> ฝนแม่งไม่ตก
สงสัยตอนนี้ฝนมันยังไม่ตกนะครับฟ้ามันก็เลยยังไม่ผ่าแล้วตอนนี้
โอเคผ่านไปนะ
อ่ะ
ต่อ 1
ตัวที่สาม
หนึ่งสองสาม
2ลุย
มันจะเงียบไปแล้วนะ
รู้สึกจะเงียบนะ3ใบ3คนนะครับ
ต้องเร่งความเร็วหน่อย
เร็วหน่อยเร็วหน่อย
ต่อเร่งใครจะพาก่อน
สปีดนิดนึงนะ
หนึ่งสองสาม
1 2กดเอ้ย โอ้โห
อาถรรพ์จริงๆฮะนี่
นี่คูณ3เลยเนี่ย
อื้อหือ
คลิปนี้ special มากนะคือกด 1ได้ถึง3นะครับ
คุณเริ่มเครียด อ่ะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม เชี่ย
มันยังไม่ผ่าเลยอ่ะ
ของใครจะผ่าก่อนกัน
เฮ้ยมันไม่ผ่าอย่างนี้เนี่ย
กินฮะกินไฟอ่ะ
นะครับคือ
ปู่ก็มา
เห็นแก่อาหารจานนี้นะครับแซลมอนนะเราควรจะมันควรจะผ่าได้แล้วนะ
อ่ะไปเร็ว หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โหเสียงเงียบ
เชียกี่ใบแล้วเนี่ย
เฮ้ย
ตายละอ้าว
สี่
สี่ดาวโอ้โห
มีสีดาวปลอมฮะสีดาวปลอมนะเดี๋ยวนี้สีดาวปลอมมัน
สี่ดาวปลอมหนึ่งตัวนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอดีกูยังไม่มีเลย
ไม่ผ่าแล้วนะ
อ่ะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เอ้ย
กูยังไม่มีเลยสี่ดาวก็ยังไม่มีสุดๆอ่ะ
อุ้ยยังเงียบอ่ะ โอ้โห
ตัวเริ่มซ้ำแล้วตอนนี้
บอกนะครับมือมารของแท้นะครับไปอยู่ไหนก็
อ่ะหนึ่งสองสาม
พากันล่มจมครับ
หนึ่งสองสาม อ้าววี
เฮ้ย
เอ้า
นะครับ
เฮีย
ผ่า
โอ้โหมาแล้วครับ
แล้วว่ะ
โจ๊กฮะ โจ๊กน้ำ
โจ๊กนะ
โจ๊กน้ำนะครับพี่อยากได้อ่ะ
ยังดีฮะมันเจ็บต่อ
เฮ้ยจริงๆแล้วอยากได้นะโจ๊กน้ำเนี่ย
คุณสมบัติมันดีอ่ะ
โจ๊กน้ำนี่เอาไว้เล่น war ได้นะบางคนอาจจะมองว่าเป็นมอนขยะแต่ว่าสำหรับ โอ๊ตแล้วนะถือว่า
เฮ้ยยังมีความหวังอยู่ยังไม่มีห้าดาวโผล่
อีก 4 ใบเนี่ยนะ
หนึ่ง
โอ้
อีกสามเอง
1
หนึ่งสอง
สอง
2 เฮ้ย
สาม
อย่างน้อยกูผ่ามาแล้วไปนึง ไม่ขาดทุนแล้วใช่ไหม
โอ้โห
สัตว์เอ้ ย
แต่ละใบ
จบข่าว
เละ
ครับ
เละครับเละเละทุกคนนะ
อ่ะไปหนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง เปิดแค่หมดพอกันหรือว่า
โอ้โห เงียบอะ อะไรวะ
กูอยากได้เซอร์เพนนะ
เฮ้ย กูเหลือใบสุดท้ายแล้ว
พอมี่ด้วย
เหลือใบสุดท้ายแล้ว
งั้นเปิดอีกใบหนึ่งนะ
งั้นแกกับโอ๊ตเปิดไปก่อนแล้วกัน
เหลืออีก 2ใบ
ได้เอาหนึ่งสอง
นะ 1 2ครับ1ใน2 1ใน2เฮ้ยไม่ผ่าจริงว่ะ
เชี่ยแม่งนิ่งว่ะ
โอ้โหหมา อินุ
อ่ะ
แมว
อินุก็มา
แกเหลือกี่ใบ
สอง
เหลือใบเดียว
สองเปิดไปเลย
งั้นเดี๋ยวขอเปิดก่อนแป๊บนึง
เปิดใบเดียว
รอก่อน
ยกนี่เปิดแล้วนะครับเปิดแล้ว
โหนิ่งฮะนิ่ง
โอ้ไม่ผ่านะ
เร็วมากฮะ
โอ้นี่มือมารจริงๆนะเนี่ย
เอามาเร็วกดพร้อมกันเอาไม่กดอ่ะ
กดดิกดดิแกมี regen อีกสองใบไง
หนึ่ง
ก็นี่ไงไม่กดพร้อมกันเหรอ
แกมี regen อีกสองใบไง
กดนะ กดเลยใบส้มก่อน
หนึ่งสองสาม
หนึ่งอุ้ย
ป้าบ
โอ้โห
ผ่าไปสุดท้ายผ่าไปสุดท้าย
โอ้โหผ่านแล้วฮะ อ้าว
โอ้โห
ผ่าไปสุดท้ายกูผ่าแล้วผ่า
นี่ตัวอะไรวะ โจ๊กไฟ
โจ๊กไฟ
ผิดพลาดไปนิดนึง
เฮีย
เชี่ยสลับกันไหม
วันฟิลด้วยอ่ะ เฮ้ยทำไม ไม่มาบรรทัดน้ำวะ
เอามาตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูก็มีท่าน้ำ
ไม่อยากได้ธาตุน้ำอ่ะ
มาต่อตอนนี้เหลือ
หมดแล้ว
มีแสงมืดแล้วก็มีรีเจน2อัน
ของ หมอหมดแล้วครับตอนนี้เราเปลี่ยน
เปิดไปเลยเปิดไปเลยไป
ให้โอ๊ตเปิดเลยดีกว่าครับอ้าวโอ๊ตลุยเองเลย
มาโฟกัสนะครับโฟกัส
โอ้โหอยากได้มือมารเปล่า
ไว้ใจ มือมารเหรอจริงๆนะ
ไว้ใจ
เอางี้เอางี้แกเปิดแสงมืดแล้วเดี๋ยวรีเจนเปิดกันคนละใบกับโอ๊ตดีกว่า
ได้
ได้โอเคงั้นกดแล้วนะแสงมืดก่อนเลยเอาหนึ่งสอง
แสงมืดก่อนแสงมืดก่อน ฮึบ โอ้ได้
เฮียมืด
นิ่ง
วันนี้เราได้โจ๊กไฟนะครับ
มืดจริงๆนะ
ได้สงสัยคืนนี้ได้แดกโจ๊กกันนะฮะ
โอ้แมวมืดฮะ
แมวมืดละมืดเลย
ตัวปวดเลย
มืดมืดมืด
อ่ะรีเจน2อัน
ดีเจนนะครับเอาไปไหนให้ว่ากดเศษหรือว่ากดของแท้
เล่นเองเลยโอ๊ตกดเองเลย
งั้นกดของปลอมก่อนแล้วกันแล้วของแท้นะครับให้เจ้าตัวกด
เดี๋ยวให้มิวกด
ถ้ากดแล้วได้5ดาวนะมึงเอ้ย
ขอบคุณเลยฮะ
เฮ้ย
มึงเอ้ย
นั่นไง
หายแน่นอนครับ
นั่นไง
เฮียพันไฟ
พัดไป
กูมีแล้วครับ skill กูเต็มแล้วครับ จบไปหนึ่งมิว
มาสุดท้าย
ของแท้นี่ด้านบนเนี่ย
สุดท้าย
เละเละ
หนึ่ง
อย่าข้างบนข้างบน
ยัง
อ๋อยังอ่ะนะ
หนึ่งสอง
เฮ้ย
เฮีย
มือมารก็ยัง
เล่นมาตั้งนานฮะ
คงความเป็นมือมารอยู่นะฮะยังไม่
ขึ้นปะวะ
ไม่ขึ้น
อนูบิสน้ำ
เฮ้ยโอ้โหกูไม่ต้องค้ำแล้วครับ กูได้แล้วครับ
เฮ้ยอนูบิสน้ำมันทำได้เหรอมันไม่ใช่ฮอรัสนะ
เอาฟิลแพนด้าเลย
เอ้าเหรอ
อนูบิสไม่ใช่ฮอรัส
จบเลย
ผิดตัว
อ่ะพอจบ
นึกว่าทำแพนด้าได้
ให้ตายเฮ้ยเละนะฮะเละสรุป
จบ
เฮ้ยเหมือนมีหินมโน
แล้ว
เศร้าเลย
เหลือเนี่ยไม่แอบสงสัย
โอ้โหเยอะไป
หินมโนนี่คง
แม่
วะเนี่ย
ต้องเอาไว้โพลมละจริงๆ
ไม่ได้
งแอบดองนี่หว่า
โอเค
หลังจากล้มจมกันไปเรียบร้อยนะครับก็ถึงเวลา แดกนะครับช่วงเวลานี้แดกนะครับไม่ต้องกลัวครับคลิปนี้ไม่ได้รีบลงนะครับเราคงจะลงตอนช่วงดึกๆนะช่วงที่ทุกคนกำลังท้องหิว เดี๋ยวได้ดูการกินสมใจแทนการเปิดมอนนะครับวันนี้
แซลมอนย่างแซลมอนย่าง
บ๊ายบายเอาไว้เจอกันคลิปต่อๆไปครับผม ครับทั้งสองคนครับ หลังจากพาหมอล่มจมไปแล้วเนี่ย แล้วโอเวอร์วอทหมอล่ะ
ไม่พา
เฮ้ยหิวข้าวอ่ะ
กินข้าวดีกว่าเนาะ
เออ
เฮ้ยไม่ได้นะจริงๆโอเวอร์วอทเนี่ย
กินข้าว
อะไรนะไม่ได้ยิน
เฮ้ยอะไรอ่ะข้าวหน้าปลาแซลมอนใช่ไหม
โอเวอร์วอทนี่ราคา
เฮ้ยโอ้
เอ้
แค่
ลืมเลย
ยโอ้โหแม่งมันใช่เลย
เดี๋ยวหยุด ตีมื
มันไม่ใช่นะ
อโอเวอร์วอทนี่ราคาแค่40 ดอลลาร์เท่านั้นเอง นะ
เฮ้ย
เติมเกม
เดี๋ยวไปไหนต่อวะ
เติมเกมนี้ก็
กลับบ้านเนี่ยฮะ
อ๋อเออเนาะ
เติมกันมาเยอะแล้วนะ หนีไม่พ้นแล้วนะ
เฮ้ยเดี๋ยวไปข้างบนกันต่อดีกว่า อืม
ดูหนัง
อะไรเฮ้ยมันจะมาถ่ายอะไรเดี๋ยวจะไปเที่ยวกันต่อ
เฮ้
พอแล้วเลิกกิน
ยคลิป
เออ
เลิกกิน
นี้เป็นหลักฐานพยานนะครับ Overwatch นะครับเราเดี๋ยวเจอกันวันที่
เฮ้ย กินกินกิน
24 พฤษภาคมนี้ครับกับ Overwatch บ๊ายบาย
กิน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 